สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับน้าต้นฟิชชิ่งกันอีกแล้วนะฮะ ก็มีน้องๆหลายๆท่านนะครับที่ติดตามทาง YouTube หรือ TikTok นะครับ ก็ขอมาบอกให้สอนต่อสายหน้าหรือสายช็อคนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะต่อแบบ ง่าย แข็งแรงรวดเร็วนะครับ ก็คือสามารถจะต่อจากบ้านก่อนไปตกก็ได้ หรือ ถ้าตี ออกไปตีแล้วเหยื่อติดขาดก็ต่ออันนี้ก็ได้ครับ คือเร็วดีแข็งแรง ผมรับประกันเลยครับ ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็เดี๋ยว ลองไปดูนะครับ ก็จริงๆใน YouTube ก็มีนะ แต่ว่า เดี๋ยวผมจะลองทำอีกช่องทางหนึ่งแล้วกัน ก็เดี๋ยวลองติดตามรับชมครับ อันนี้ง่ายแข็งแรงรวดเร็วครับผม เดี๋ยวไปติดตามรับชมครับ โอเคก็สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ ก็คือ ขาดไม่ได้สาย พี อี อันนี้ผมเอาของที่ผมไม่ได้ใช้แล้วนะ มาทำให้ดู แล้วก็สายช็อคนะครับ สายช็อคที่คุณใช้ไม่ว่ายี่ห้ออะไรก็ได้ครับ แล้วก็กรรไกรนะครับ ส่วนตัวผมเล่นปลาช่อนผมจะเล่น สามสิบ ปอนด์นะ บางคนเขาก็เล่น ห้าสิบ ปอนด์นะ แต่ว่า ส่วนตัวผมผมว่า สามสิบ ปอนด์ก็เหลือๆแล้วครับ จริงๆส่วนใหญ่สมมุติว่าผม ไม่รีบนะ ผมจะถักนะ ถัก ถามว่าถักแข็งแรง กว่าอันนี้ไหม ส่วนตัวผมผมว่า อันนี้ก็แข็งแรงไม่แพ้นะครับ เร็วกว่าด้วย แต่อันนู้นมันได้ เหมือนกับได้แบบ เท่ด้วย อะไรแบบนั้นเลย สวยด้วย ในความคิดผมนะ แต่จริง แต่พอขาดผมก็ต่ออย่างนี้แหละ โอเค เริ่มแรกเอาสายช่องมานะครับ เนี่ย จับนี่ ปึ๊บ พับมาอย่างนี้นะครับ เนี่ย พับมาอย่างนี้ พับปุ๊บ จับอย่างนี้ เอาใหม่นะ พับ ปึ๊บ แล้วก็จับ จับเงี้ย อ่ะ ต่อมาก็เอาสาย พี อี ครับ นี่นะ เสียบ จากบนลงล่าง เสียบจากบนลงล่างนะครับ อันนี้ อันนี้จริงๆใหญ่ไปนะ ผมแนะนำให้ประมาณนี้ อ่า นี่ ประมาณนี้ อ่า แทงจากบน แทงจากบนลงล่าง แล้วก็เอา เอามือนี้จับไว้ ดึงลงมา อ่ะ ทีนี้มันก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ อยู่บนเนี่ย อ่ะ ไม่ต้องไปสนใจว่ามันจะตกไปข้างหรือจะตกไปอะไร เรามาจับไอ้สายนี้ครับ เราพันไปสี่รอบ สาม สี่ อ่ะ ทีนี้พอสี่แล้วนะ ผมจะเอา มาสอดเนี่ย สอดเข้ากับสายเนี่ย ปึ๊บ ขึ้นมา ดึงปั๊บ สามรอบนะครับ นี่หนึ่ง สอดเหมือนเดิม สอง แล้วก็ รอบที่สามครับ สาม อ่ะ ทีนี้ มันก็จะได้อย่างเงี้ย เราปล่อยมือนี้เลย เราจับไอ้ตรงสายช็อคนี้ไว้ แล้วเราก็จับไอ้สองเส้นนี้ด้วยนะ เราค่อยๆดึง อ่ะ พอถึง ประมาณนี้ ผมจะใช้น้ำลายแตะนะ อ่ะ มันจะได้แน่นนะครับ อ่ะ ทีนี้ก็ ค่อยๆดึงครับ แล้วก็ดึงแต่สายเมนนะ อืม แล้วก็ดึง สายช็อค ดึงพร้อมๆกันนะ เรียบร้อยครับ เร็วปะ นี่จริงๆถ้าทำ ถ้าทำแบบว่า เขาเรียกไง ไม่ได้ทำให้ดูนะ แบบทำใช้เองเร็วกว่านี้อีก ผมจะ แล้วก็ผมก็จะตัด สายนี้ให้เหลือประมาณนี้นะครับ เหลือประมาณ ครึ่งเซนได้มั้ง เนี่ย แล้วก็ปล่อยเลย ผมไม่ ไม่จุดไฟไม่อะไรทั้งสิ้นนะ แล้วด้านนี้ก็จะใช้ กรรไกรนะครับ ส่วนตัวผม ผมไม่ชอบใช้กรรไกรตัดเล็บนะ ชอบใช้กรรไกรผมว่าดีกว่า ตัดให้แนบ ให้ชิดไปเลยนะ อ่ะ เนี่ย เห็นไหม ดู เล็กติดเดียวผมบอกให้ เผลอๆนะ เล็กกว่าไอ้แบบถักอีก ไอ้แบบถักที่ยาวๆเห็นปะ เผลอๆอันนี้ เล็กกว่าอีก เนี่ย เร็ว แล้วก็แข็งแรงครับ ผมรับประกันเลยว่าโคตรแข็งแรง เนี่ย ประมาณนี้ แล้วผมก็จะต่อ ความยาวสายช็อคประมาณหนึ่งศอกนะครับ ก็คือจับจากเนี่ยมาถึงข้อศอกนะ ก็ใช้ประมาณนั้นครับ มาเดี๋ยวรอบนี้ผมจะทำให้ดูทำให้ดูแบบว่า เร็วๆปกติเลยนะ ก็คือว่า สมมุติว่าเราอยู่หน้างานนั้นดูนะว่ามันเร็วไหม อ่ะนี่นะ เพราะว่าบางทีนะครับ ถ้าเราไปนั่งถักนะ ถ้า เราไม่ใช่มือโปรแบบว่าไอ้นั้น มันรู้สึกแม่งช้าไงก็ไม่รู้ ผมรู้สึกโคตรช้าเลย แต่ถ้าถักจากบ้านไม่เป็นไรนะ แบบเราไม่ได้รีบอะ อันนั้นไม่เป็นไร เนี่ยเสร็จแล้ว เร็วป่ะ เร็วป่ะ <laughs> ไม่ถึงหนึ่งนาที เนี่ยเสร็จแล้ว ดูเห็นป่ะ ไม่ถึงหนึ่งนาที ตกต่อได้ละ แต่ถ้าถักนะผมบอกให้โคตรนาน เนี่ยดู เสร็จแล้ว ผมว่าเล็ก เล็กพอๆกันเลยอะเล็กกับใหญ่อะเอาจริงๆนะมันขึ้นอยู่กับสายหน้านะ ถ้าสายหน้าคุณใหญ่ สาย พี อี คุณใหญ่ยังไงมันก็ใหญ่ครับ แต่นี่ถ้ามันเข้ากันนะ มันจะพอดีเลย เนี่ย เร็วป่ะ ไม่ถึงหนึ่งนาที ลองไปใช้ดูกันได้ครับ โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการสอนต่อช็อค เร็วแข็งแรงทนทานครับ เอาไปใช้ได้แน่นอนครับ ผมรับประกันว่าเร็วแข็งแรงทนทาน ทนทานจริงๆครับ ไม่แพ้กับ เอฟ จี Not อะไรนั่นเลย แล้วก็ถ้าครั้งหน้าอยากให้ผมสอนอะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับผม ถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะทำคลิปสอนให้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผม อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับผม แล้วเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ